สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บอลอามิดี้นะครับ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาชมน้องพรนะครับ ปีแรกกับ แถวแถว ตำบลกันทรารมนะครับ ไม่ค่อยได้มานะ จากจังหวัดสุพรรณนะครับ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่ได้ชม พรกินรีนะครับ รู้จักมานานแล้ว ไม่เคยไปดูตัวจริง ไม่เคยเห็นตัวจริงสักครั้งนะครับ อ่านี่ครับเจ้าของนานะครับวันนี้ เนี่ยฮะ โอ้อยากแจ่มเลยครับ โอ้ข้าวตั้งสวยมากเลยครับ ยอด ข้าวสวยมากครับไม่ล้มเลย คนที่เอามาคือ ปาจับ ขนมจีบนะครับกับ น้องโต๊ดบ้านเกตนะครับ ผมบอกว่า เอามาประจำนะครับ แถวแถวห้วยราช เดี๋ยวจะเอามาลงอีกคันหนึ่งนะเห็นบอก เลททั้งคันครับ เดี๋ยวเราไปรอดูข้างหน้าฝั่งนู้น เธอเตรบันรอแล้วมันดูหลันแต่
ไม่ได้ดู
โอ้ยอมรับเลย
ปวดก็รอเลยตัดประมุยตรอมไร
อ่านเอมือโอ้
ตาจีนมันน้องรุ่ย
<laughs> แกทำนาได้สวยมากครับข้าวไม่ล้มเลยครับปีนี้โอ้สิบหกไร่ สุดยอดนะครับ เม็ดงามด้วยครับ ไม่เป็นโรคด้วย โอ้ งามครับข้าวแกปีนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมรถเกี่ยวกันต่อนะครับ ยอดครับ สบายเขาละ ข้าวตั้งอย่างนี้นะข้าวไม่มีล้มเลย ต้องขอบคุณนายหน้านะครับที่เอามาให้ได้ยนต์โฉมตัวจริงครับ สวยครับคันนี้สวย เนียนกริบครับเกี่ยวต่ำให้ด้วยได้ฟางเต็มๆครับ สุดยอดครับสุดยอด เกี่ยวแบบนี้ได้ฟางนะครับ สมคำร่ำลือของเขาจริงๆนะครับคันนี้พรกินรีค่ายนี้ โอ้ ช่วงล่างนี่กว้างดีทีเดียวครับ อ่า เป็นบุญตาจริงๆครับ เอฟ ซี ที่ได้มายนโฉมตัวจริงนะครับ โอ้สุดยอดของเขาครับ ได้ยินแต่ชื่อนะครับแต่ก่อน อ่า ได้สักคันคงจะดีเนาะ จริงๆแล้ว ไม่ ไม่เคยมีมานะพรกินรีแถวไอ้ตำบลกันทรารมย์ของผมนะฮะ มีปีนี้แหละฮะ อ่าน้องจับกับน้องโต๊ดเอามาลง ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายลง YouTube ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ สุดยอดสุดยอดดูกันเกี่ยวเข้าตั้งเงี้ยเกี่ยวต่ำให้อีกโอ้โหได้ฟางเต็มๆครับ นี่ฮะ ชอบเลยครับแบบนี้ ผมไม่มีความรู้เรื่องรถเกี่ยวนะแต่ก็ชอบอยู่นะครับ เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับ body เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมไม่ค่อยสันทัดนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วย แต่ถ่ายให้ชมเงี้ยถ่ายได้ครับ สุดยอดจริงครับ เนียนๆเลยครับเกี่ยวนี้เนียนๆไปเลย มันเป็นไร อะ
รถตกทางครับ รถไปทุกตามมาตาเรือตกทางครับ
เดี๋ยวครับนายหน้าของเรานะครับเสียจับหนมจีบแล้วครับปีหน้าเอามาอีกไหม โอ้คันนี้สุดยอดจริงครับ
มั่วเลยเหรอ
บัด
เสียมุก
เอ๊ะมันเจ๊กเดานะ เมื่อตักเครื่องอะไรก็ไปแล้วพลิกกระเดามาเลยบาท
โอ้ไปกินหลังซาสักตัวเด้ง
ตีนบเตี้ย อ่าสละเอ้ยสละบัลลังก์เอ้ย บาทบาทโครมเนาะ
จ่ายเนาะ
เตโซโซออมเดี๋ยวนะ ชวนตลอดเลยโอ้
ใส่บางใบอุ่น ใบตาเท่าบ้าอะไรเออ กูละญาญา វាមកខូចវាមានទឹកវាមកខូចថាមានទឹកយ៉ាងវាអូនឯង
อันนี้จะเอามาอีกคันใช่ไหม
เอามาอีกคันหนึ่งครับ
มามาตอนไหน
น่าจะพรุ่งนี้
ตรงนี้นะ พรกิรีสองคันนะครับเอามาลงที่นี่ เกี่ยวต่ำอย่างงี้ดีเลยอ่ะได้ฟางเยอะเลย
เอาเอาเกี่ยวเอาฟางเลยครับ
อ่า
ครับ
สุดยอดครับเกี่ยวเอาฟางเกี่ยวต่ำอย่างเงี้ยฮะชอบเลยครับ ตัวนี้ฟางมีข้าวแล้วครับ เพราะทุกคนเขาหันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันหมดแล้ว จำเป็นต้องมีครับ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube บองดำ Indy ให้กับบองดำด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันอีกทีครับผมได้ข่าวว่าจะมาอีกคันหนึ่ง น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับทีมงานในหน้าแล้วครับวันนี้โอ้โหสุดยอดมากครับ รีบๆปีหน้าต้องเอามาอีกนะ
เอาเอามาครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยเนี่ย สุดยอดครับสุดยอดคันนี้ เนี่ยน้ำสองในหน้า ของกันทรารมนะครับ
นี่วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัวป๋า
คนหนึ่งก็จับขนมจีบคนหนึ่งก็โต๊ดบ้านเกตนะครับ ไปได้เมียอยู่นั่นนะฮะ อันนี้ไอ้สเลนะครับนี่
สเลเกใหญ่สเลเกครับ
เนี่ยคนนี้สเลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันถ่ายข้าวก่อนนะครับ
เดียนเดียนเดียน
โอ้ โอ้ถ่ายข้าวออกขนาดนี้ไม่กี่นาทีครับ ถือว่าเร็วมากนะนี่ โอ้ จบคำร่ำลือของเขาจริงครับพรกินรี